สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้หนูจะมานำเสนอคำในภาษาไทยค่ะ คำในภาษาไทยมีเจ็ดชนิด หนึ่ง กริยา คำกริยา คือคำที่แสดงอาการของนามหรือสรรพนาม เช่น เด็กล้ม แมวขู่ หมาเห่า นักเรียนเตะฟุตบอล เขาร้องไห้ สอง นาม คำนามคือชื่อ คำเรียกคน สัตว์ และสิ่งของต่างๆ เช่น เด็กชายแดง วัดวังค้อง หมา โต๊ะ มะม่วง โทรทัศน์ สาม สรรพนาม คำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนชื่อ แทนนาม หรือแทนข้อความที่กล่าวมาแล้ว เพื่อไม่ต้องกล่าวซ้ำอีก เช่น เขา เรา ท่าน เธอ คุณ มัน ผม ฉัน โน่น นี่ นั่น สี่ บุพบท คำบุพบท คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำต่อคำ อยู่หน้านาม สรรพนาม หรือกริยา เช่น เขียนด้วยดินสอ หนังสือของฉัน กินเพื่ออยู่ เขาและเธอ ห้า สันธาน คำสันธาน คือคำที่ใช้เชื่อมประโยคให้เกี่ยวเนื่องกัน เช่น เขาชอบสีเหลืองแต่ฉันชอบสีแดง น้ำท่วมเพราะฝนตกหนัก หก อุทาน คำอุทาน ใช้เรียกคำ หรือเสียงที่เปล่งออกมาเวลาตกใจ ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ เช่น วาย อุ๊ย อ้าว เอ๋ย โอ้ โถ เจ็ด วิเศษ คำวิเศษ คือคำที่ใช้ขยายคำนาม คำกริยา คำที่ใช้เพื่อบอกคุณภาพหรือปริมาณ เช่น คนดี น้ำเยอะ ทำชั่ว เร็วมาก เธอสวย เขาสูง ขอบพระคุณค่ะ